นะวันนี้พามากราบ หลวงพ่อเนื่องที่วัดจุฬามณีนะฮะเพื่อนๆครับ มินขอ สลับหน้าจอแป๊บนึงนะฮะ มีใครเคยมากราบหลวงพ่อเนื่องกันบ้างไหมครับเพื่อนๆ นี่ สวัสดีครับคนที่เข้ามาฝากกด หน้าจอกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ วันนี้แอดมินพามากราบสรีระของหลวงพ่อเนื่อง วัดจุฬามณีนะครับ เทพเจ้า แห่งเมืองสมุทรสงครามนะฮะ นี่ หลวงพ่อเนื่องนะครับ ท่านเด็ดมากในเรื่อง ลาภนะครับแล้วก็การให้โชคให้ลาภต่างๆนะฮะ ข้างหลังเนี่ย จะเป็น สรีระของหลวงพ่อเนื่องนะครับ ใครอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับแวะมาได้นะฮะ หรือใครถ้ายังไม่มีโอกาสมาสามารถขอพรผ่านคอมเมนต์ได้เลยนะครับ นี่ นะครับ เป็นบรรยากาศในกุฏินะฮะ แล้วก็ข้างหลังนะครับ ข้างหลังเนี่ยจะเป็น สรีระของหลวงพ่อเนื่องนะฮะ อันนี้ก็จะมียังคนกำลัง เสี่ยงทายหยิบลูกปิงปองนะฮะให้โชคให้ลาภนะฮะ เพื่อนๆลองดูกันนะครับเผื่อ ใครมีโชคมีลาภ สวัสดีครับใครเข้ามาแล้วฝากกด หน้าจอกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ วันนี้แอดมินพามาขอโชคขอลาภ ขอพรนะฮะ หลวงพ่อเนื่องโกวิโทที่วัดจุฬามณีนะครับ นี่อันนี้เป็นบรรยากาศข้างใน ศาลานะฮะเดี๋ยวแอดมินพาไปดู ในส่วนของ การไหว้พระนะฮะ ตรงนี้นะฮะตรง มณฑปนะคะหรือว่าศาลาเนี่ย จะฉลุด้วย ถมทองนะฮะสวยงามมากนะครับ นี่ ใครเข้ามาแล้วเนี่ยฝากกดหน้าจอกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะฮะ ตรงนี้จะเป็น สรีระสังขารของหลวงพ่อเนื่องนะฮะ เทพเจ้าแห่งอัมพวานะครับนี่ข้างหลังก็จะเป็น
ขอเจริญพร
สรีระของท่านนะครับ
กับญาติโยม
ใครเข้ามาสามารถขอโชคขอลาภ
ตลอดจนถึงพุทธบริษัททั้งหลาย
อนุโมทนากันได้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ
ซึ่งในวาระโอกาสนี้
ไปครับแอดมินจะพาไปดู
ท่านทั้งหลายได้มีโอกาสเดินทางมาณสถานที่นี้
ฝั่งที่เป็น ที่จุด ธูปนะฮะก็จะมีพระพุทธรูปแล้วก็พระราหูนะฮะเผื่อใครยังไม่เคยมานะจะได้
ถือว่า
พามาดูกันด้วยนะฮะ ใครที่อยู่แถวนี้นี่แนะนำให้มาเลยนะฮะวันนี้คนกำลังไม่เยอะนะฮะคนไม่เยอะมากเลย แล้วก็อากาศกำลังเย็นดีไม่ร้อนนะฮะ นี่ตรงนี้จะเป็นด้านข้างของกุฏิของหลวง <coughs> พ่อเนื่องนะครับผมนี่ ก็จะมีองค์ตรงกลางนะฮะก็จะเป็น หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะฮะ ที่คอย เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสมุทรสงครามนะครับนี่ แล้วตรงนี้นะฮะก็จะเป็นรูปปั้นของหลวงพ่อเนื่องโกวิโทนะฮะเทพเจ้าแห่งอัมพวานะครับ หลวงพ่อเนื่องเนี่ยท่านเด่นเรื่องโชคลาภมากเลยนะครับ เด่นขนาดไหนเด่นจนขนาด ถูก จับอธิกรณ์นะฮะสอบสวนว่า อวดอุตริหรือเปล่าเนาะแต่สุดท้ายท่านก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะครับเพราะว่าของท่านเนี่ยของจริงนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นรูปปั้นหลวงพ่อแช่มนะฮะ เป็นพระกรรมวาจาจารย์นะฮะของหลวงพ่อเนื่องนะฮะแล้วเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดจุฬามณีนะครับนี่ ใครที่ยังไม่เคยมานะฮะ ลองมาได้นะครับไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะฮะแล้วตรงนี้ก็จะเป็น ที่ไหว้พระนะฮะ นี่ เดี๋ยวแอดมินพาเข้าไปกราบสรีระแล้วก็ ขอพรหลวงพ่อเนื่องกันอีกรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้จะพาไป ดูที่ ท้าวเวสสุวรรณนะฮะ
ญาติโยมตลอดจนถึง
นี่ สวยงามมาก
ท่านได้บูรณะปฏิสังขรณ์ตลอดจนถึง
ๆนี่สวยงามมากเพื่อนๆนี่นะครับ
ได้สร้างอุโบสถ ที่เป็นให้ท่านทั้งหลายได้ เห็นอยู่เป็นรูปธรรม ฉะนั้นในโอกาสที่หลวงพ่อท่านได้ละสังขารไป
นี่
ในวันที่ 27 พฤศจิกายน
นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ
พุทธศักราช 2530 เวลา 06.25 น.
เป็นน้องกุมารทองนะฮะ ดูจากของที่เอามาเซ่นไหว้แล้วเนี่ย
ถือว่า
น่าจะศักดิ์สิทธิ์อยู่นะฮะ
ท่านได้ละสังขารไปใน อากาศอันสงบ
นี่ดูดิเพื่อนๆ
รวมอายุแล้วก็คือ
ของเล่นเต็มเลย นี่ใครแวะมา ช่วงนี้กำลังปลายเดือนเนาะ
ปี ฉะนั้นถือว่า
กำลังใกล้หวยออกมาลองกันได้นะฮะ
ในโอกาสครั้งนี้บรรดาท่านสาธุชน
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับเพื่อนๆ
มาร่วม กันในการทำบุญ
สวยงามมากๆเนาะ
ในการสร้างศาลา
ก็จะมีตู้
หลังนี้ก็ตาม
ให้บูชาวัตถุมงคลนะฮะ ที่วัดเนาะ ใครอยากได้ ของแท้จากวัด มาดูได้นะฮะ นี่ ไปเดี๋ยว เราไปกันต่อนะฮะเดี๋ยวแอดมินจะพาไปกราบ ท้าวเวสสุวรรณนะฮะ ในโซนที่เป็น โซนท้าวเวสสุวรรณของวัดจุฬามณีนะครับผม นี่ นี่นะครับบรรยากาศวัดก็ร่มรื่นมากเลยนะครับเพื่อนๆใครอยากมาอัมพวา มานอนสักคืนหรือไปเช้าเย็นกลับเนี่ยผมว่าเหมาะเลยอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยเพื่อนๆนี่ ดู นี่นะฮะ ตรงนี้นะฮะจริงๆตรงนี้เนาะด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็นกุฏิ ที่ หลวงพ่ออิฐนะฮะท่านจำวัดอยู่ด้วยนะครับ
มันไม่ได้มาเป็นคัน
หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีท่านอยู่อย่างสมาถะมากๆนะครับเพื่อนๆก็คือไม่ได้มีกุฏิแยกเป็นของตัวเองเนาะ แต่ว่า ท่านก็คือนอนบนศาลาตาม ทำตามแบบอาจารย์ของท่านเนาะก็คือหลวงพ่อเนื่องเนี่ย สมัยก่อนท่านก็พำนักหรือจำวัดอยู่ที่ศาลาเลยเนาะไม่ได้มีกุฏิเป็นของตัวเองเนาะ นี่ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ค่ะพระพิฆเนศนะครับ มีคนมาขอพรเยอะมากนะฮะดูจาก ของแก้บนแล้วเพื่อนๆก็น่าจะศักดิ์สิทธิ์กัน พอดีนะครับนี่ นี่ นี่ ไปเดี๋ยวเราพาไปดู พาไปกราบท้าวเวสสุวรรณนะครับ <coughs> ที่เป็น ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีเนี่ยเป็น ท้าวเวสสุวรรณที่ดังมากๆนะฮะแล้วก็ตอนนี้ผมว่าน่าจะดังที่สุดในเมืองไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเนี่ยมากราบมากมากมายเลยนะฮะ นี่ โซนนี้นะครับก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณที่เป็น เรียกว่าทรงจำปีแล้วกันเนาะเพื่อนๆนี่ แต่ก่อนเนี่ยตรงนี้จะเป็นที่โล่งนะเพื่อนๆ มากราบท้าวเวสสุวรรณตรงนี้ก็จะร้อนมากๆแต่ตอนนี้เนี่ย ทางวัดเนี่ยทำโดมขึ้นมาให้กราบไหว้ได้ง่ายขึ้นแล้วก็ ให้ญาติโยมเนาะมากราบได้สบายมากขึ้นนะครับเพื่อนๆนี่ ตรงนี้นะฮะก็จะเป็น รูปท้าวเวสสุวรรณนะฮะทรงจำปี องค์ขวาสุดเนี่ยก็จะเป็นรุ่น น่าจะเป็นรุ่นแรกเนาะรุ่นปี45เป็นปางจตุมหาราชิกานะครับ นี่องค์กลางก็จะเป็น รุ่นสามเทพเนาะก็เป็นรุ่น สามปางเลยนะฮะ สวยงามมากๆแล้วก็องค์สุดท้ายนะฮะก็จะเป็นปางที่เป็น เทพบุตรนะฮะ เดี๋ยวแอดมินจะพามากราบ โซนที่เป็น เรียกว่าโซนท้าวเวสสุวรรณโซนใหม่แล้วกันนะเพื่อนๆเป็นที่ให้ ลูกศิษย์ลูกหานะฮะมากราบ แล้วก็มาขอพรได้เยอะมากๆนี่ ตรงนี้นะฮะ สวยงามมากๆใครเคยมาแล้วฝาก คอมเมนต์ให้หน่อยฮะ มีใครเคยมาบ้างนะฮะ แล้วก็ ใครที่ยังไม่เคยมาหรืออยู่ไกลเนี่ยสามารถขอพร ผ่านไลฟ์นี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวแอดมินจะเล่าให้ฟังว่าแต่ละองค์เนี่ย เป็นปางอะไรบ้างแล้วก็มีความหมายยังไงนะครับเพื่อนๆนี่ สวยงามมากๆมา เริ่มต้นที่องค์แรกเลยนะครับองค์ใหญ่สุดอยู่ด้านหลังสุดเนาะ เป็นรูปยักษ์เราเรียกว่าปางจตุมหาราชิกานะครับก็จะเป็น ปางยักษ์เนาะเป็นเจ้าแห่งภูตผีนะครับแล้วก็เจ้าแห่งทรัพย์นะฮะ เป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลนะครับที่ดูแลทิศอุดรนะฮะหรือทิศเหนือนะครับเพื่อนๆนี่เรียกว่าเป็นหัวหน้าของท้าว นี่ องค์ตรงกลางนะครับเพื่อนๆที่ ถือคันช่องอยู่เนาะ ก็จะเป็นปางพรหมาสูติเทพนะครับเพื่อนๆก็จะเป็น เรียกว่า ปางหน้าพรหมเนาะ เป็นปางให้พรใครอยากได้โชคได้ลาภหรือขอพรอะไรต่างๆเนี่ยขอได้ที่จุดนี้เลยนะครับ แล้วก็องค์ด้านขวานะครับเพื่อนๆก็จะเป็นปางเทพบุตรเนาะ องค์ด้านขวาก็จะเป็นปางเทพบุตรก็คือหน้าเทพเนาะ รอเหลาทีเดียวนี่ แล้วก็สามองค์ตรงนี้เนาะก็จะเป็นปางเทพบุตรเหมือนกันเนาะ แล้วก็องค์ด้านซ้ายมือที่อยู่ องค์ขาวตรงนี้เนาะ เรียกว่ามือขวาของ ท้าวเวสสุวรรณนะครับเพื่อนๆก็จะเป็น พญาปุริศาสตร์นะครับมีใคร ที่โดนของโดนกระทำไม่ดีนะฮะ หรือ โดนวิญญาณร้ายติดตามนะ เรียกว่า มาขอพรกับท้าวปุริศาสตร์ได้นะครับ นี่ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับเพื่อนๆคนยังไม่เยอะมากนะ ยังมาได้ตลอดยังมาได้เรื่อยๆเนาะแต่ว่า ใครที่จะมาอาจจะรีบหน่อยเนาะเพราะว่า ผม ตอนขับมาเห็นรถทัวร์หลายคันเลย ทัวร์จีนก็น่าจะกำลังมาเนาะเผื่อเพื่อนๆ อยากมาจะได้แผนกันได้เนาะ นี่ ใครที่มีดวงมีโชคมีลาภเดี๋ยวแอดมินจะพาไปดู ธูปเศรษฐีนะอันนี้จะเป็นบรรยากาศในการ แก้บนนะครับเพื่อนๆ ไปครับเพื่อนๆนี่ กล่องนี้นะฮะก็จะมี ลูกปิงปองนะฮะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับเผื่อใครมามีโชคมีลาภเนี่ยจะได้ เอาเงินไปต่อทุนต่อยอดไปใช้หนี้ได้นะเพื่อนๆนะ นี่ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็น ส่วนของ ธูปเศรษฐีนะเพื่อนๆเผื่อใคร มีโชคนะ นี่ ไป จริงๆมีหลายที่เลยนะเดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูนะเพื่อนๆ ใครที่กังวลว่าจะต้องเตรียมของมาหรือเปล่าไม่ต้องเลยนะเพื่อนๆที่วัดมีให้บูชาเพียบเลยเนาะไม่ต้องลำบากไปจัดเตรียมเนาะ แล้วก็ นี่ ตรงนี้นะฮะเป็นธูปเศรษฐีนะเผื่อใครมีโชคมีลาภเพื่อนๆ ตรงนี้นะฮะ ราคาไม่ได้แรงมากนะเพื่อนๆนี่ก็สวยงาม นะครับ ของกินก็เยอะนะเผื่อ ใครร้อนๆเนี่ยกิน ไอตรงไอติมได้ นะฮะ ไปครับเดี๋ยว เราพาไปอีกโซนหนึ่ง เนาะ เรียกว่าโซน เก่าแก่แล้วกันเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์แรกแล้วก็ องค์เรียกว่า original เนาะเดี๋ยวแอดมินพา ไปดูนะเพื่อนๆ นี่ สวยงามมากๆครับ ที่รักอยู่ตรงไหนจ๊ะ ศาลาหลวงพ่อเนื่องเหรอ อ๋อ เราเดี๋ยวเราเดินไปหาไหมล่ะ นี่ เราอยู่ตรงจุดท้าวเวสนั่นแหละ นั่นแหละเดินส ไปแล้วไงไปแล้วมาแล้วนี่ จ้ะ งั้นที่รักขอพรตรงนั้นแล้วเดี๋ยวไปเจอ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปดู โซนโบสถ์กันนะเพื่อนๆพาไปกราบพระที่โบสถ์กันละกันเนาะ เผื่อใครมาแล้วเนี่ยจะได้ไม่เสียเที่ยวเนาะเพื่อนๆ
ที่ ที่
นี่
ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่
มาหมดเลยนะครับพี่เพื่อนๆทุกเพศทุกวัย
ของพระราชกุศลองค์ใหญ่นะครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านมาร่วมบุญกันนะครับมาร่วมบุญกัน นอกจากการเติมน้ำมันตะเกียง
นี่
แล้วก็ยังมีการเขียนแผ่นทองนะครับทำบุญแผ่นทอง
นี่นะครับก็จะเป็น
แผ่นละ100 บาท
โซนวิหารนะครับโซนศาลานะครับเพื่อนๆ
การเขียนแผ่นทองก็เพื่อจะนำไปหลอมรวมนะครับ เพื่อจะได้หล่อองค์ท้าวเวสสุวรรณสูง 9 เมตร
ใครอยากมีโชคมีลาภฝากกดไลค์กดติดตามเคาะหน้าจอให้กันหน่อยนะครับเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปกราบพระที่โบสถ์วัดจุฬามณีนะฮะ เป็นโบสถ์ที่สวยงามมากๆนะเพื่อนๆ นี่ ไปครับ นี่ ไปครับเพื่อนๆไปกันฮะวันนี้เรามาทำบุญกันแล้วต้อนรับปีใหม่กันนะ นี่นะครับ ใครอยากมาไหว้พระถวายสังฆทานนะฮะ แล้วก็มากราบหลวงพ่อเนื่องนะฮะตรงนี้พี่ ลองไม่ผิดหวังนะฮะ มีพระประธานที่สวยงามมากๆนะฮะ โบสถ์จ้ะ จ้ะ จ้ะจ้ะโอเคจ้ะ นี่ ก็จะเป็นจิตรกรรมฝาผนังนะครับเพื่อนๆตรงนี้ก็จะเป็นรูปพระประธาน วัดจุฬามณีนะครับแล้วก็จะมีประชาชนทั่วไปนะครับ มากราบไหว้นะครับ นี่แล้วก็มีน้ำมนต์ นะฮะให้ ได้ ประพรมน้ำมนต์นะฮะเพื่อเป็นสิริมงคลนะเพื่อนๆนะ นี่นะครับ สำหรับใครที่ขาไม่ดีเข่าไม่ดีนะสามารถนั่งตรงนี้ได้นะเพื่อนๆนี่ นี่นะครับ โอเคจิตรกรรมฝาผนังก็สวยงาม จะเป็นพุทธประวัติแล้วก็ รูปฤาษีนะครับต่างๆนะฮะรวมถึงท้าวเวสสุวรรณนะฮะ นี่ เป็นรูปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับเพื่อนๆสวยงามมากๆนี่ ไปเดี๋ยวแอดมินจะพาไปดู โซน ท้าวเวสสุวรรณที่เป็น โซน ดั้งเดิมนะฮะเรียกว่าโซนดั้งเดิมแล้วกัน โซน original นะเพื่อนๆเผื่อใครอยากขอโชคขอลาภ ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับเพราะว่า แอดมินและภรรยามาบ่อยมากๆแล้วก็ขอ โชคขอลาภของาน ได้บ่อยมากๆขอวัน เสาร์อาทิตย์เนี่ยบางทีต้องมากลับมาแก้บนวันพุธได้เลยเนาะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับผมครับ
อืม
ก็เดินลงนะครับ
อุ้ย ตายแล้ว
เดินลงครับผม
นี่ นี่ ใครที่ยังไม่เคยมาขอพรแล้วก็ อธิษฐานนะครับผ่านไลฟ์นี้ได้เลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะพาไปกราบท้าวเวสสุวรรณเรียกว่าองค์ดั้งเดิมแล้วกันเนาะ แล้วก็ โซนนี้นี่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ
เชิญชวนทุกท่านเลยนะครับที่ ได้ยินเสียงนี้นะครับ
นี่
นี้ก็เป็นการร่วมบุญนะครับ
วัตถุมงคล
นี่ครับเพื่อน
ได้เลยนะครับหรือท่านจะทำบุญนอกหลวงพ่อเป็นพระพุทธรูป
ๆนี่
แล้วก็ทำวัตถุมงคลของทางวัดจุฬามณีกำไรนะครับทำบุญ1,000 บาทก็สามารถเลือกได้นะครับที่กองบริการได้เลยตรงนี้ได้เลยนะครับที่
สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้แอดพิน มากราบท้าวเวสสุวรรณ
เป็นทางเข้าใหม่นะครับของวัดจุฬา
ที่วัดจุฬามณีนะฮะเป็นท้าวเวสสุวรรณที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ดังมาก
ท่านสามารถที่จะเดินตรงเข้ามาที่กองบริการได้เลยนะครับมาชม
เป็นดังที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับ
วัตถุมงคลกันก่อนนะเป็นการทำบุญนะครับแล้วก็ได้วัตถุมงคล
ตรงนี้นะฮะจะเป็นโซนท้าวเวสสุวรรณที่เป็นเรียกว่าองค์ดั้งเดิมแล้วกันนะเพื่อนๆนี่
มอบกลับคืนไป
ก็จะมีคนมา
ติดตัวติดบ้านติดร้านค้าได้เลยเพื่อ
กราบเอาดอกกุหลาบแดงมากราบนะฮะ
เรื่องค้าขาย เรื่องป้องกันภัยได้ทั้งหมดนะครับวัตถุมงคล
ครับ
ของวัดจุฬามณีนะครับ
แอดมินขอเป็นสะพานบุญนะฮะพามา
ผ่านพิธีพุทธาภิเษก
กราบขอพรนะครับเพื่อนๆนี่
แบบ โบราณนะฮะไม่ต่ำกว่า 3 รอบนะครับหรือว่า3พิธีถึงจะนำออกมาให้ท่าน
เดี๋ยวแอดมินจะ
ได้นำไปบูชาที่บ้านนะครับส่วนใครที่จะทำบุญต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น
ทยอยเล่า ประวัติของแต่ละปางให้ดูนะครับเพื่อนๆนี่
ฉายหนังให้องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับโดยทีมงาน
เริ่มต้นด้วยองค์แรกนะครับเพื่อน
อ๋อยสบาย
องค์แรกนะครับเป็นเรียกว่าท้าวเวสสุวรรณองค์แรกของวัดจุฬามณีเลยนะเพื่อน
เช่นกันนะครับส่วนใครมองหา
องค์นี้นะฮะเรียกว่าปางพรหมาสูติเทพนะครับ เพื่อนๆเป็นปาง
ที่ทำจากดอกกุหลาบที่เรานำ
ท้าวมหาพรหมนะฮะ ซึ่งองค์นี้เนี่ย
นะครับทำเป็นธูปเศรษฐี
ท่านเป็นองค์ที่เอาไว้ขอพรนะครับ ขอโชคขอลาภขอการของานสามารถขอองค์นี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็องค์นี้ท่านเมตตามากๆนะครับ
สีพึ่งเรื่องค้าขาย
องค์ต่อมานะครับ องค์ตรงกลางตรงนี้นะ
ใช้คำพูด
เป็นเรียกว่าองค์จตุมหาราชิกานะครับ เพื่อนๆ เรียกว่าเป็นองค์หน้ายักษ์นะครับ ซึ่งเป็น หนึ่งในเท้า จตุโลกบาลนะครับ แล้วก็เป็น มหาเทพที่คอยปกปักรักษาทิศอุดรหรือทิศเหนือนะฮะ ยังเป็น ราชาของแห่งยักษ์คนทันนะครับ แล้วก็ผู้ผีปีศาจต่างๆเนาะใครที่โดนของกระทำย่ำดีไม่ดีเนี่ย มาถอนของหรือว่าขอพรท่านได้เลยนะครับเพื่อน
สร้างปี 60 นะครับท่านสามารถเดินไปกราบไหว้
ๆองค์ถัดมานะครับจะเป็นปางเทพบุตรนะครับเพื่อนๆเป็นองค์สีทองตรงนี้นะ
อีกครั้งนะครับ
ปางเทพบุตรเนาะก็จะ ขอโชคขอลาภนะครับนี่แล้วก็
ส่วนของการทำบุญ
ใครที่มาไหว้เนี่ย จะเห็นว่าตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะมีกระจกเนาะเราสามารถขอพรแล้วก็ ให้เห็นกระจกเนาะ ให้คิดแต่สิ่งดีๆทำดีๆเนาะเราสิ่งดีก็จะ
ใช้เงินสดก็ได้
สะท้อนกลับมาหาเราเองนะครับเพื่อนๆนี่
ของวัดจุฬามณียินดีต้อนรับทุกท่านนะครับใครที่เดินทางเข้ามากราบไหว้ขอพร
ตรงนี้ก็จะเป็นองค์พรหมาสุติเทพเหมือนกันนะฮะจะเป็นสีทองนะครับเพื่อนๆ เผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากขอพรเนี่ย ขอพรผ่านไลฟ์นี้แชทนี้ได้เลยนะครับเพื่อน
เป็นองค์สีขาว
และขอบกระจกนะครับในช่องที่ 5 นะครับ ก็จะมีตัวอย่างองค์ลอยท้าวเวสสุวรรณนะครับ ตั้งหน้ารถนะครับพร้อมกรอบเริ่มต้นที่ 400 บาทนะครับ
นี่ตรงนี้ก็จะเป็น
เริ่มต้นที่ 400 บาท
จุดบูชาวัตถุมงคลนะครับ เพื่อนๆของวัดจุฬามณีเนาะ
และยังมี
ใครอยากได้ของแท้แน่นอนต้องมาที่วัดนะ
โสธรนะครับจังหวัดฉะเชิงเทราด้านหลังเหรียญเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีนะครับ เหรียญเป็นรูปสามเหลี่ยม
ก็จะเป็น
ย้อนยุคปี 97 นะครับ
รูปหล่อนะฮะ
500
ใครไปตั้งที่บ้านที่วัดเนี่ย หรือตั้งที่รถเนี่ยก็ได้นะเพื่อนๆ
แดงแปะเนื้อทองเหลืองนะครับเหรียญที่มีพุทธคุณและเทวคุณในเหรียญเดียวกันนะครับ หลวงพ่อโสธร
สวยงามมากๆฮะ
จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับหลังเหรียญท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีนะครับ อยู่ในช่องที่5นะครับ และในช่องที่ 5 ก็มีตัวอย่างของตะกรุดมหาจักรพรรดินะครับ ตะกรุดมหาจักรพรรดินะ ที่พุทธคุณครอบจักรวาลนะครับ
แล้วก็มีผ้ายันต์นะครับเพื่อนๆ เยอะแยะมากมาย
ชะตานะ แล้วก็เมตตาค้าขายนะครับ ตะกรุดก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตะกรุดนะ
อ๋อ
และยังมีลูกสะกดนะครับ เริ่มต้นที่ลูกละ 50 บาทนะครับ อยู่ในช่องที่ 5 นะครับ ยังไม่เรียบ เรียบแล้ว 150 บาทนะครับ เพิ่มค่าเลี่ยมเพียง 100 บาทเท่านั้นเองนะครับ
ครับ เดี๋ยวแอดมินขอลงไลฟ์ก่อนนะครับเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆ มีแต่ความสุข ความเจริญนะครับ โชคดี เฮงๆ รวยๆ ตลอดปีใหม่นะครับ สวัสดีครับ
เช่นเดียวกันนะครับ อยู่ในช่องที่ 5 เช่นเดียวกันนะ